สวัสดีครับ ผมได้สั่งที่คาดกล้องมานะครับ ที่ คล้องคอนะครับ เรามาแกะกันเลยครับ unbox กันนะครับ แกะกันเลยกล่องจะยับเยินหน่อยๆครับ มาดูกันครับ ก็มีเสียงรบกวนหน่อยก็ต้องขออภัยด้วย เนี่ยนี่ ปกเป๊กเลย เนี่ยเป็นแบบนี้ แล้วก็จะคล้องคอเดี๋ยวจะมีคลิป <coughs> ไม่รู้จะใส่ในคลิปนี้หรือเปล่า ไม่รู้จะใส่ ในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ ตอน คล้องคอนะครับ นี่ครับก็น่าจะ แบบนี้นะครับ ก็ใส่โทรศัพท์นะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวมีคลิปนะครับเดี๋ยวหลังท้ายคลิปนะครับจะมี ตอนถ่ายกับอันนี้ดูนะครับโอเคครับ ก็ถ่ายกับ GoPro ได้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับฝากกดไลค์กด Subscribe ใจด้วยนะครับนี่ครับ ภาพจากมุมกล้องคล้องคอ นะครับภาพมันน่าจะสั่นๆนะครับ ก็ แต่ว่าถ้าไปตุกบิดก็ จะไม่สั่นครับ นี่ โทรศัพท์มันหนักนะครับ นี่ ก็ถ้ารากบิดนะครับก็ น่าจะเย็นมือนะครับนี่ทำเป็น นี่ก็น่าจะได้อยู่ ถ้าเป็น GoPro ก็น่าจะสวยนะครับผมว่า แต่ถ้า เป็นแบบนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ เพราะมันไม่ ค่อย ยังไงอะ ครับ น่าจะประมาณนี้โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายกับฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ โอเคครับเดี๋ยวผมก็ซื้อกล้อง GoPro